และวันนี้เราจะมาทำยำปลากระป๋องกันนะครับ เราจะหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ อยู่บ้านเพื่อชาตินะครับ เดี๋ยวมาดูสูตรวิธีทำกันเลยนะครับ เอาละครับ และทีนี้เราก็จะมาดู สมุนไพรที่เราจะมายำกับปลากระป๋องนะครับ ตอนนี้มาดูก่อนปลากระป๋องเราจะใช้สองกระป๋องนะครับ กับปริมาณสมุนไพรตามนี้นะครับ จริงๆแล้วใบ มะกรูดเนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ แต่ด้วยที่ใบสะระแหน่มันหาไม่ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะซอยละเอียดนะครับ ใบมะกรูดเนี่ยเพื่อผสมเข้าไปให้มีกลิ่นหอมนิดนึงอ่ะมาดูแต่ละอย่างกันก่อนนะครับ ว่าสมุนไพรเรามีอะไรบ้างหนึ่งพริกขี้หนูสวนนะครับ เดี๋ยวเราจะหั่นละเอียดนะครับ ประมาณสิบเม็ดนะครับ ใครกินเผ็ดกว่านี้ก็ใส่มากกว่านี้นะครับ หัวหอมแดงนะครับ ประมาณสองหัว อ่าเป็นหอมใหญ่นะครับ ผมไม่ได้ใช้หอมเล็กนะครับ หอมใหญ่เนี่ยประมาณสองหัวก็น่าจะเหลือๆนะครับ ทีนี้ มาดูตะไคร้นะครับ ตะไคร้จะเห็นว่าต้นมันเล็กที่เราซื้อมานะครับ ผมเลยใช้ทั้งหมดห้าต้นนะครับ เพราะเวลาเราซอยจริงๆเนี่ย เราจะซอยไปได้แค่นี้ยาวแค่นี้นะครับ ไม่ได้ซอยไปถึงขนาดนู้น เพราะฉะนั้นปริมาณของมันต้องให้แมทกับ เจ้าตัว ปลากระป๋องนะครับ อย่าให้น้อยเกินไปนะครับ มันจะไม่อร่อยนะครับ ต่อไปก็เป็นมะนาวแน่นอน อันนี้ ผมคิดว่าปลากระป๋องสองกระป๋องเนี่ย มะนาวไม่น่าเกินหนึ่งลูกนะครับ แต่ว่าเอามาตั้งไว้สองลูกเผื่อเราชิมแล้วมันไม่ถึงเราก็อาจจะผ่าอีกครึ่งหนึ่งนะครับ ต่อไปเราจะเห็นว่าใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดเนี่ยผมเอามาแทน ใบสะระแหน่นะครับ ถามว่ามันจะใช้ได้ไหม มันก็พอได้สำหรับคนที่ชอบกินใบมะกรูดเนี่ย ก็จะยำใส่ไปเลยเดี๋ยวเราจะซอยเล็กๆๆนะครับ โอเค เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะลุยกันเลยครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็เปิดฝากับปลากระป๋องนะครับ เทใส่เลยนะครับ นี่นะครับ เทใส่ลงไปเลยครับ สองกระป๋องนะครับ นี่นะครับ เทใส่ลงไปเลย เอาละครับ เออจะเห็นว่าปลามันชิ้นใหญ่นะครับ เราไม่ต้องไปตัดมันนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ สมุนไพรทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ต้องรอช้า ใส่ไปเลยครับ เนี่ยครับ แล้วก็ น้ำมะนาวเมื่อกี้นะครับหนึ่งลูกก่อนนะครับผมบีบมาแล้วนะครับผมจะใส่แค่ สักช้อนครึ่งก่อน น่าจะพอดี ไหลๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ตามด้วย ผงนัวสักครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ นะครับ แล้วก็ น้ำตาลทรายก็กะเอาเลยครับประมาณสัก ครึ่งช้อนเอ้ยโทษทีเมื่อกี้ผงนัวหนึ่งช้อนชานะครับน้ำตาลทรายสักประมาณครึ่งช้อนชานะย้ายมันหวานมากนะครับจากนั้นเราก็ทำอะไรครับก็คนเลยครับ ไม่ต้องรอช้าเลยครับ ถ้าเราคนไปสังเกตว่าเดี๋ยวมันจะเละของมันเองนะครับเนี่ยครับ เสียดายที่เราไม่มีใบสะระแหน่ไม่งั้นเอามาประดับ หลังจากเสร็จแล้วเนี่ยเราประดับด้วยใบสะระแหน่มันจะน่าทาน เนี่ยครับ เห็นไหมง่ายๆเลยนะครับ ทำอยู่บ้านสบายๆนะครับ ใครจะกินเผ็ดก็ใส่ หาพริกมาใส่เยอะๆนะครับแต่ผมกินเผ็ดไม่ค่อยไหวตอนหลังมานี่เป็นกรดไหลย้อนนะครับ ก็ต้อง ระวังสุขภาพนิดนึง เอาแล้วครับเราคนมาได้สักระดับหนึ่งนะครับอันนี้มันจะเป็นชิ้นก็ช่างมันฮะเดี๋ยวเราให้ตัดก็ได้ครับเนี่ยครับ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับตัดเนี่ยครับ เอาแล้วครับทีนี้ก็จะเป็นรายการชิมนะครับ อือหือ แซ่บมากเลยครับ เทหมดเลยครับมะนาว น้ำปลาแทบไม่ต้องทำไม่ต้องใส่เลยนะครับเนี่ยพอดีหมดเลยครับ นั้นชิมอีกหนึ่งทีครับ ชิมอีกครั้งหนึ่ง อือหือพอดีเลยครับ ใครอยากจะอมหวานนิดๆก็ใส่น้ำตาลทรายหน่อยก็ได้ครับ นะครับ นิดนึง ตกแล้วน้ำตาลทรายประมาณ หนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็มะนาวหนึ่งลูกพอดีเลยนะครับ แซ่บกำลังสวยโอเคเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมเสิร์ฟครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ